ตำ ตำ ไปอาบน้ำไป ไปเล่นน้ำไป เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ เอา แผนกคั่ว คั่วดีๆ นะ อย่ามันเหี่ยหลาย นี่เน่ นี่เน่ ทำอะไรอย่างนั้น เปิดน้ำให้เล่นพี่น้อง นี่เน่ ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว โอ้ บืน มีกล้วย มีปลา นี่ปลา อะไร อันนี้อะไร อะไร ตอบพ่อก่อน อะไร อะไรเหรอ อะไร ตอบพ่อก่อน อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร เอา เอา แปรงฟันดิ แปรงฟัน แปรงฟันดิ ไหนยาสีฟัน เอายาสีฟัน ไหนแปรง แปรงสีฟันหนูอยู่ไหน อ๋อ แปรงสีฟันอยู่ไหน เดี๋ยวพ่อหาให้ อยู่ข้างหลังหรือเปล่า แปรงสีฟันไปไหนล่ะ แปรงสีฟันไปไหน ฟันนั่นแหละ อยู่ไหนอ่ะ ฮะ เอา แปรงสีฟันไปไหน เจอแล้ว เอาแปรงฟันเร็ว นี่ แปรงฟัน เอาบีบยาสีฟันใส่ก่อน บีบยาสีฟันใส่ก่อน บีบยาสีฟันใส่ก่อน แปรงฟัน ทีนี้แปรง เออ แปรงงั้นแหละ เออ แปรง ทำความสะอาดฟันด้วย แปรง โอ้โห เก่ง บีบยาสีฟันใส่ด้วย ยาสีฟันไม่มี บีบยาสีฟันใส่ด้วย มันจะได้สะอาด เอ้า คางไปโดนอะไร ฮะ คางหนูไปโดนอะไร ทำไมแดงๆ ฮะ โอ้โห แปรงฟันเก่งจังเลยว่าลูกพ่อนี่ นอนแช่น้ำอากุซี่เลยเหรอ เอาเล่นอยู่นี่นะ กลางวันเล่นน้ำทีครั้ง วันละครั้ง เพื่อความสนุกของเธอ เล่นก็อยู่ในสายตาพ่อแม่นะครับ เปิดน้ำให้เล่นหน่อย เพื่อผ่อนคลาย คลายความร้อน บีบยาสีฟันใส่ลูก แล้วก็แปรง แปรง แปรงข้างไหนก็แปรง ถนัดข้างไหนก็แปรง <laughs> จับแปรงมันนั่นเป็น เออ ลองข้างขวาดิ เออ แปรงข้างขวาดูดิ เออ แปรงข้างขวาก็ได้นี่ มา นี่เล่นน้ำ มาเมืองน้องสาวตาหน่อย คั่วข้าวคั่วครับผม เดี๋ยวก็สิคั่วบักพริกครับ อันนี้น้องสาวตาหน่อยเด้อครับ น้องสาวหล่าครับ ออกง่ายไง โอ้ย น้องสาวหล่าเหียแตกเหียแตน เดี๋ยวตาหน่อยสิตำครับ ให้น้องเล่าคั่ว ผู้ใดอยากได้ข้าวคั่วก็สั่งได้เด้อ ผู้ใดอยากได้พริกผงเนาะ ก็สั่งได้ครับผม แอดไลน์แพรว่าใต้คลิปนั่นแหละครับผม เฮาขาย ขายหมดทุกอย่างพี่น้องอยากได้ แต่ว่าอันนี้เฮาตำเด้อพี่น้อง ตำเองครับผม ตาหน่อยตำเอง
เฮาบ่ได้ปั่นเด้พี่น้อง
ข้าวคั่วแพรว่าคั่วเองครับผม เพราะว่าตาหน่อยคั่วมัน เพิ่นว่ามันไหม้โพด <laughs> ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยอยากคั่วเองครับผม เพิ่นลงมือเอง ซุเทื่อตาหน่อยก็คั่วนั่นละ เดี๋ยวตาหน่อยสิตำให้เพิ่น หอมๆ ครับผม ข้าวคั่ว คั่วใส่ลาบใส่ก้อยนี่เว้ย พริกผงคั่วเองนี่หอมตัวพี่น้อง ใส่เครื่องปั่นมันบ่ค่อยหอมแหม มันบ่คือจั่งคั่วเองเด้ คั่วแล้วตำแหม ความหอมมันสิแตกต่างกันครับ ตำเองพอมีเม็ดกรุบๆ เนี่ย แต่ว่าเฮาก็ตำละเอียดที่สุดละ คั่วไปเรื่อยๆ หอมบ่ ฮะ ฮะ
หอม
โอ้ย แดดๆ ปานนี้ข้อยบ่หอมเจ้าเด้ ฮะ เจ้าสิให้ข้อยหอมเจ้า โอ้ย บ่เอาดอกเด้อ เหม็นขี้ไคล เหม็นเหงื่อ
ตะกี้คือบ่ว่าสิเนาะ
ฮะ
ตะกี้คือบ่ว่าสิเนาะ
นี่ละพี่น้องก็คั่วไปครับผม อยากได้ไส้กรอกอยากได้หยังเฮาก็ขายหมดครับผมไส้กรอกมื้อนี้50ข้อก็เรียบร้อยครับผมส่งออนไลน์มื้อนี้ บ่ได้ เฮ็ด ขายในบ้านก็เลยฮะ มื้อละ50ข้อแม่นบ่เขาเอ้ยไส้กรอกวุ้นเส้น
จ้ะ
กะ ไส้กรอกกินกับข้าวกะ
โอ้ยอีหยังอีหยัง
อะอิหยังเนาะ เหยียบอันนั้นก็ฮ้อง ลงไปลงไป กีฬาสิไปเอาหยัง อ่ะเดี๋ยวจะเมื่อมึง ตะหน่อยตำ ตำตำ ตำนี่ตำ ตำตำ ตำยกสากก็บ่ขึ้นล่ะ ตำตำ แซ่บ โอ้ย กินขนม หวาน เอาขนมบ่
ใครพ่อซื้อมาให้อีกจ้ะ
กินดีตัวละ นมบ่
เบิดแล้วบ่
บ่
อะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จ๋าก่อน
จ้า
จ้า
<laughs> แซ่บบ่ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวตาหน่อยสิตำ ข้าวคั่วเดี๋ยวให้ แพรว่าเอานี่อาบน้ำ กินขนม ขนมปังแท่งไหมแม่นบ่เขาเอิ้น นั่งเป็นก้าวขนาด <laughs> ไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตาหน่อยตำ อันนี้ ตำ ไปอาบน้ำไป ไปเล่นน้ำไป เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้
แผนกตำค่ะ
เที่ยวหยัง เอากุญแจบ่ เอากุญแจบ่
บางหนึ่งแผนกคั่ว อันนี้มา
เที่ยวหยัง ฮะ
ก็เอาให้ลูกที่ลา อันนี้แผนกตำ
ใส่จะตำพี่น้อง นาสิคั่วเองตำเอง ปานนั้นอยากคั่ว บอกว่าสิเฮ็ดเอง เดี๋ยวมันก็สิแหลกไปครับ เอามึง งามๆ พี่น้อง
เอา
เอา มึงใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวมันก็ค่อยแหลกไปครับ
รับรองบ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง
ครกไงเด้
คั่วเองตำเอง
นี่พี่น้อง ก็ตำไปเรื่อยๆ ครับผม ตำให้มันแหลกๆ ครับผม นี่ อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อย ขอเวลาตำก่อน ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว หอมๆ โอเคครับผม ไปก่อน ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้ครับผม พริกผงข้าวคั่วเนาะ 50 บาทก็ขายพี่น้อง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตาหน่อยตำก่อน